ปู
โดย
แม่น
เป็นจั่งใดน้องเอมี่นอนแหละรู้สึกจั่งใดล่ะร้อนบ่
บ่ค่อยร้อนเท่าใด
บ่ค่อยร้อนเท่าใดโอ้ถือว่าเจ้าชินแล้วซะเนาะ
โดย
อืมเจ้าอั่นค่ำมาแล้วมืดแล้วไต้หยัง
บ่มีแนวไต่
บ่มีแนวไต้เลย
บ่มี
โดย
โอ้ ครับสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลสวนซื่นอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยมาพบกับพ่อสาวนวลมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องก็อยู่บ้านน้องเอมมี่พ่อแม่พี่น้องเนาะนี่ข้างล่างสาวนวลเนาะโดยกลับมานี่ก็สิมาชี้แจงหรือว่าแนะนำเพิ่นก็มีข่าวดีเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็เนาะก็ทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็ให้ทางสาวนวลนี่มาวัดแทกไม้แป้นไม้ปูพื้นเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเนาะแล้วก็แนะนำให้สาวนวลนี่แทกเบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องอันมูลค่าไม้ปูพื้นหรือว่าไม้แป้นเนาะภาษาลาวพ่อแม่พี่น้องก็คือว่าบ่ฮู้ว่าจักแผ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยก็ตอนนี้ก็สาวนวลก็อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาพ่อแม่พี่น้องนี่พ่อแม่พี่น้องเนาะโดยก็ว่าสิมาแนะนำเพิ่นแล้วก็สิมาวัดเบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าสิมีกี่แผ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยจั่งใดก็ไปพูดคุยหรือว่าไปไถ่ถามเพิ่นนิดหน่อยก็หลังจากนั้นก็สาวนวลก็สิวัดเบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยก็ไปเบิ่งไปรุ่นกันเลยพ่อแม่พี่น้องอ้าวโอเคพ่อแม่พี่น้องก็ภาพบ่ชัดบ่เจงก็ทางน้องก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายหลายพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็สิมาวัดแทกความกว้างความยาวของเรือนเอื้อยเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยน้องเอมมี่อยู่พอดีเลยอันนี้เนาะสบายดีละสบายดีโดยสบายดีแม่เด้อ
สบายดี
โดยมาใกล้ๆพี่ก็ได้เด้อแม่โอ้ยเนาะ <laughs> ตั้งลูกมันบ่มีไม้มันก็เลยยากแม่เอ้ย
เออ โดย
โดยพ่อแม่พี่น้องก็ค่ายค่ำลงแรงพอดีเนาะมื้อนี้เนาะก็มื้อนี้เนาะมาหาน้องเอมมี่มื้อนี้นั่นโอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็อย่าพาว่าเนาะมื้อนี้ก็ตักน้ำตักในมาที่ทางใดเลย
เด้นี่ในเฮือนนี่ส้วนเพิ่นนี่แหละใกล้ๆนี่แหละ
โอ ผู้นี้บ่
โดย
พ่อแม่พี่น้องเพิ่นหดผักหดหญ้าอยู่เนาะเพิ่นเนาะ
โดยโดยโดยได้ก็ได้น้ำน้ำเพิ่นนี่แหละแต่ละมื้อ
โดยโดยโดย ได้น้ำได้ในนำเพิ่นพอได้ใช้เนาะ
คันบ่มีเพิ่นนี่พอแฮง
โดยป้ามานี่เป็นบ่แล้วบัดนี้เนาะ
โดยเอ้าเมียนวังเช้านี่เด้ข่อยนี่แหละ
ไผเป็นคนเก็บคนเมี้ยน โอ
เอ้ามื้อคืนนี่เมียนเฮือนมื้อคืนนี่กะ
้ ข้างในอีก
มาแต่ลูกกาแล้วก็เมียนพับเครื่องพับของ
ไผเฮ็ดรั้วเฮ็ดสวนให้บัดนี้
<laughs> ข่อยนี่แหละของแนวยันไก่จอกเขาเด้เฮ็ดจังซี่แหละ
<laughs> มันก็เข้าได้คือเก่าหั้นแหละแม่เอ้ย
เอ้าจะเฮ็ดจังได๋แลซะ เฮ็ดไป <laughs> นี่แหละ
นั่นเป็นเบิดแล้วอันนี้เนาะ
โดยเมียนคืนนี่เด้มาแต่ลูกกาแล้วก็เมียนเฮือน
บ่มีเวลาเนาะ มีเวลาบัดไปทางอื่นแม่นบ่
โดย
โดย
บ่ไปเพิ่นจัง
คนผู้เดียวเนาะ
โดยคันบ่ไปผัดบ่มีเฮ็ดจังได๋แล
โดย มื้อนั้นน่ะมาหาน้องเอมมี่น้องเอมมี่ว่าโอ๊ยแม่ไปโลกาพุ่นน่ะ
ไปลูกกาวันอาจารย์เด้
โอ้ ทางเอื้อยก็เลยว่าอ้าวว่ะ เพิ่นให้เพิ่นเอิ้นแม่นะ แต่เพิ่นสิคุ้นหรือบ่หั้นแหละ
แต่ว่าคุณก็บ่จัก
<laughs> แต่ว่าอั่นเพิ่นว่าโอ๊ยอั่นแม่เซาปึบแล้วก็ไปปึบเพิ่นว่า เป็นจั่งใดหืดยาทานัง
กินอยู่ยังเหลือ3เม็ด กินแต่ละ3เวลา
โดย กิน
ตอนเช้าก็กินและ
กันซีคือว่าดีดีวินดีเวียน
เออ เออไข่แน่
นักหัวนักหาง
แล้วก็กับดมยาดมอะไร
โอ้ โดย
ก็ได้ย้อนยาอันน้องนี่แหละ
โดยซื้อยาให้เนาะวันนั้นซื้อแล้วก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องก็ทางร้านแล้วก็มาส่งน้องเอมมี่อยู่นี้ เนาะน้องเอมมี่ <laughs> น้องเอมมี่
เว้าดังๆแน่
เป็นจั่งใดเพิ่นเว้าค่อยเนาะ
เออเพิ่นเว้าค่อย
เนียนๆเฮ้ยน้องเอมมี่เว้าดังๆก็ได้เด้อลูกเด้อ
เว้าดังๆลูก
จั่งได้ยินแหน่จักหน่อย มื้อนี้มีข่าวดีสิมาบอกเด้อ
โดย
ก็แบบทางผู้ใหญ่เพิ่นเนาะเอื้อยเนาะเพิ่นก็ต่อเติมเข้ามาเนาะ
โดย โดยโดยโดย
เพิ่นก็เห็นแบบสภาพเรือนชานเอื้อยแบบผู้สมบูรณ์แบบหั้นนะเนาะ
โดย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 
ก็สิช่วยทางเบื้องต้นก็คือไม้ปูพื้น
โดย
และก็ผ้ากระจะ
โดยโดย
เป็นจั่งใดเอื้อย
คือจังซั่นแหละฮะ
ดีใจอยู่บ่ได้ยินส่ำนี้ได้ข่าว
ดีใจอยู่ดีใจอยู่
โอ้ดีใจเนาะ
ก็ขอบมุกขอบใจหลายๆหั้นแหละพี่น้องพี่ก็ได้
โดย ก็คือว่าทางเรือนเอื้อยเรือนน้องเอมมี่นี่บ่อยากดีสมบูรณ์แบบพ่อแม่พี่น้องก็คือขาดเหลือก็ไม้ปูพื้นเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
โดย
ก็ไปลูกการับจ้างได้ตั้งแต่แรกแล้วก็มาซื้อเอาตัวนั้นอยู่ในคือกัน
โดย
ลูกการับจ้างได้แล้วก็มาซื้อเอานี่แหละมาปู
โดย
แม่
เป็นจั่งใด น้องเอมมี่นอนแล้วรู้สึกจั่งใดล่ะร้อนบ่
บ่ค่อยร้อนเท่าใด
บ่ค่อยร้อนเท่าใดโอ้ถือว่าเจ้าชินแล้วซะเนาะ
โดย โดย
เจ้าอั่น ค่ำมาแล้วมืดแล้วไต้หยัง
บ่มีแนวไต้
บ่มีแนวไต้เลย
โดย
โอ้อีหล่าบ่ย้านบ่ค่ำมามันมืดแล้วบ่มองหยังบ่เห็นน่ะ
ย้าน
ย้าน แต่จำเป็นต้องอยู่เนาะล่ะเนาะ
โดย
บ่มีไผครอบไผโคมบ่เอื้อย
โอ้ บ่มีแหล้ว
บ่มี
โดย
อ้าวกลางคืนมาใช้แบบใดซะ
ใช้ดอกไผ่อันนั้นแหละก็ยังบ่ได้สาก
โอ
มื้อ้อื่นจั่งสิเมือสาก
แบบอันดอกไผ่สาบบ่
เออ ดอกไผ่สากเอานั่น
โอ้โดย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  ใช้ดอกไผ่สาบ
ดอกไผ่ปุ่นตัวเขาสากเอานั่น
โดย
บางเทื่อตอนแลงนี่แหละสิเอามือสากไว้ มื้ออื่นมันเต็มแล้วให้ลูกทอด
โอ้
เอาให้ลูกมาเอาหั้นนะ
โดยโดยโดย ทางเอื้อยนี่ก็นอนข้างในหรือข้างนอกตัวใดเย็นกว่า
นั่ง บัดคันฝนบ่ตกแล้วนอนนอก เพราะว่าอย่างมันปวดถ่ายเบาทั่วหยังมันสบายหั้นนะ
โอ้โดย
ก็ปวดถ่ายเบาดู
ก็ทางเอื้อนนี่ทางเอื้อยนี่ก็เหลือขาดนี่หลายอย่างเนาะเอื้อยเนาะ
โดยโดย
อาจสิเป็น ฟืนไฟหรือว่าน้ำใช้เนาะ
โดยโดยโดย
ที่ขาดเหลือพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็
ขาดเรือหลาย
โดยโดย
คันอาศัยนำเพิ่นนี่แหละใกล้ๆนี่แหละ คันบ่มีเพิ่นนี่ก็พอแรง
โดยโดย แม่นแม่น แต่เพิ่นก็บ่ได้ว่าแนวใดเนาะเอื้อยเนาะ
บ่ได้ว่าแนวใดดอกเพิ่นก็ได้
ความดีของเพิ่น
โดย
โดยอะก็มีหยังก็ยื่นเพิ่นเด้อเอื้อยเด้อ
ก็ โดยโดยโดย
น้ำมกน้ำใจแบบ เป็นแรงเป็นงายแนวอยู่แนวกินแบบเราสามารถหามาได้หลายแหน่จักหน่อยก็แบ่งเพิ่นกินนำเนาะ
โดย โดย
โดยก็คือว่าเราก็พึ่งพาเพิ่นหั้นล่ะ
โดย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 
เนาะ อ่า
ได้อาศัยเพิ่นนี่แล้ว
โดยโดยโดยแม่น ก็ทางเอื้อยเป็นมื้อนั้นก็ได้คนใกล้ๆชิดที่มาเบิ่งดูแลก่อนเนาะ
โดยโดย โดยโดย
โดย
แต่เป็นมื้อนั้นก็ยามองเพิ่นเอาให้แปะใส่มือให้นี่แล้วก็จะมาก็พอดีซื้อยานี้ให้
โดยโดยโดย
ซั้นแล้วก็ลุกบ่ได้แล้ว
ก็กิน ให้ประจำหั้นแหละเนาะถ้าว่ามันดีขึ้นก็เราก็กินเรื่อยๆหั้นแหละเนาะ
โดยโดยโดย
มันเป็นยากันซีแหละก็เอิ้นว่าสะโลม
โดยโดย
สะโลมรักษาร่างกายเราหั้นแหละเนาะ
โดยโดย
โดย
มื้อไปลูกกามันก็ซื้อเอาสโลมพุ่นตกเป็นถุงนั่นแหน่มากินน่ะก็ถุงหนึ่ง
โดยโดยโดย
ถุงหนึ่ง5,000น่ะ
โดย อีไรล่ะยุงกินบ่
มึงกินบ่ลูก
ยุงกินอีหล่ะบ่ โอ้ อันนอนกลางคืนกับมุ้งก็น้อยๆอันนั้นบ่เอื้อย
โดยบ่มีมุ้งเด้
มีบ่มีมุ้ง
เออ
อืม
มุ้งน้อยๆนั่นแหละ
โดย บางทีฮอดบ่ได้กางซ้ำ
มันร้อน
โอ้
กางหากางทุกคืนอยู่ได
โอ
ร้อนก็อดเอา
้ โดยโดย ยุงได้บ่กางกันเนาะ
โดย
อากาศช่วงยามฝนช่วงนี้เนาะ
โดย
โดยโดย
บางเทื่อกินมันกินหยังก็บ่ได้เลยนะ
โอ้
มันของแนว โอ้ ของแนวมันเกี่ยวแก่กับอันตังทรงเด้
โอ้จะเป็น ตันชงแบบขึ้นบ่
ฮะ
โอ้ทางเจ้าเป็นเบาหวานเนาะจะเว้ามื้อน่ะเนาะ
โดย
เกี่ยวกับเบาหวานพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางเอื้อยได้ไปปัวไสอยู่บ่
กินหักไม้เพิ่นแต่ว่าอีกอย่างก็พี่น้องยัง พี่น้องทั้ง ทั้งหญ้าทั้งหยังแล้วเอามาให้ลางเทื่อ
โอ้
ต้มกิน
โดยโดยโดย ต้มกินเนาะเอื้อยเนาะ
โดย อย่างเนาะ อายฮักอายแพงแล้วเอามาให้ลางเทื่อ
โดยโดยโดยก็คือว่าปัจจุบันนี้ยังกินอยู่บ่อันรากไม้คือว่ายาแล้ว
อันน่ะยังกินอยู่บัดเวลานัก กินยานี่ก็บ่ได้กิน
โอ้ โดยโดย
มื้อน่ะก็ลูกแลมาต้มให้
โดยเอมมี่บ่
มื้อวินนะ
น้องเอมมี่ก็เฮ็ดเป็นบ่
โดย
โอ
มานึ่งข้าวให้แม่
้ โดยโดย
ต้มน้ำให้แม่มื้อนั้นก็
เอ้าอันพื้นรั้วนำบ่นี่เด้ซะเอื้อยเฮ็ดหยังอันนี้
เอาเด้ดังไฟนึ่งข้าววังเว้นนี่หั่นเด้
อืมดังไผนึ่งข้าว
เออ
จุนี่เลย
ดังตารางเอาบัดดังแล้วแล้วก็ย่อขึ้นมานี่เด้
โดยโดยโดยก็ย้านมันใกล้เนาะในหั้นเนาะ
ดูยันมันใกล้
มันบ่มีบ่อน โดยมันบ่มีแบบเรือนคอกเรือนครัวนะพ่อพี่น้องเนาะ โดยอะจะเลาะเบิ่งก่อนเอ้ยเลาะเบิ่งบริเวณบ้านช่องก่อนเนาะ โดยนี่ก็คือบ้านช่องพ่อพี่น้องทางน้องเอมมี่เนาะพ่อพี่น้องเนาะเกิดสารลานแป้นของเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย ก็อันนี้ก็คือพื้นรั้วของเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ที่ไว้จุพื้นจุไฟมันเป็นไม้งิ้วพ่อพี่น้องเอ้ย ก็ค่ายค่ำลงแลงแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยภาพบ่ชัดบ่เจนก็สาวนวลก็ต้องขอโทษขออภัยนำได้พ่อพี่น้องเนาะ โดยอันนี้ก็คือพากระจาดเฮือนซานลานแป้นเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย ทางเอื้อยเพิ่นก็ยังขาดเดือหลายพ่อพี่น้องอยากช่วยเหลือครอบครัวน้องเอมมี่เข้ามาก็ติดต่อทางสาวนวลได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวนวลก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้ทุกทุกท่านพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ทางน้องเพิ่นก็ยังขาดเหลือหลายสิ่งหลายอย่างพ่อแม่พี่น้องเนาะอาจสิเป็นไผ อาจสิเป็นน้ำบาดาลเจาะใช้ในครอบครัวก็บ่มีเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ได้ไปพึ่งพาครอบครัวเอื้อยผู้นั้นเนาะที่ว่าใกล้ชิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย ก็เพิ่นก็ใกล้ทุ่งไร่ทุ่งนาหั้นเนาะ ทุ่งไร่ทุ่งนาก็ตอนนี้ก็กำลังเพิ่นบ้านเข้าบ้านน้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เขตดินเอื้อยก็ค่าลักปูนนั่นมาหาพี่พ่อแม่พี่น้อง เสาหุ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ตัวนั้นบ่แม่น
บ่แม่นบ่เอ้ย
เออ
ทางใด
ขานั่นลงมานี่แหละขาลัก
โอ้ค่าเฮือนลงมานี้
โดย
เอาเสาดินนำบ่แม่นบ่
บ่แม่นแม่นแต่ตัวนั้นแล้ว
โอ้แม่นแต่เสาดินตัวนี้ โดยก็เฮือนชานลานแป้นเพิ่นก็คือสาวนวลถ่าย ภาพหรือว่า นี่ให้เบิ่งแหละคลิปให้เบิ่งแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยค่ะก็สิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ้าวเนาะ ก็สิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องก็คล้ายคำลงแดงแล้วก็สิถ่ายคลิปในเหิงจักหน่อยก็บ่ได้พ่อแม่พี่น้องภาพมัวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้ก็สาวนวลก็สิได้อำลาพาจากหรือว่าทุกๆคนไปก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สิได้ลาน้องเอมมี่กับแม่ไปก่อนเนาะเพราะว่าใครคำลงแรงแล้วหลังคลิปก็สาวนวลก็สิแทกบัตรรูปอันนี้นะพ่อแม่พี่น้องบัตรเฮือนบ่ลืมว่ารูปแต่สาวนวลก็ว่าผิดว่าถูก บัตรความกว้างหรือว่าความยาวความสั้นความยาวเนาะเอ้ยเนาะ
โดยโดยโดย
โดยก็สิได้ไปถามทางห้านเพิ่นพ่อแม่พี่น้องว่าเพิ่นขายแผ่นเท่าไหร่เนาะไม้ปูพื้นเนาะเอ้ยเนาะ
โดยโดยโดย
ก็สิได้สภาพดีแล้วก็ทางน้องเอมมี่กับแม่ก็สิได้อยู่ดีแน่จักหน่อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยอะทางน้องเอมมี่ ดีใจเนาะล่ะเนาะ
โดย
โดยดีใจว่าสิ
ดีใจ
โดย <laughs> โอ้ย เสียงอ่อนหวานทีเดี <laughs> โดยอะ จังไรก็ ทาง เมนวลก็กลับก่อนเด้อ
โดย
โดยให้เอิ้นเมก็ได้เนาะ โดยอะสบายดีเอื้อยสบายดีสบายดีน้องเอมีมี่โดยสบายดี
สบายดีสบายด สบายดี สุขดีสุขดี
โดย อ้าวโอเคเพื่อนพี่น้องเนาะหลังจากที่สาวนวลก็ พูดคุยเพิ่นนิดหน่อยเพื่อนพี่น้องกับเวลากับบ่ทะเนาะเพื่อนพี่น้องก็มาแต่ทางไกลพอสมควรบัดนี้ก็ได้มาแวะมาเยี่ยมเพิ่นรอบค่ำๆเพื่อนพี่น้องเนาะ โดยอ้าวสำหรับคลิปนี้สาวนวลก็สิได้อำลาพาจากหรือว่าทุกๆคนไปก่อน ขอขอบคุณ FC ทุกทุกท่านที่เข้ามาติดตามและรับชมเพื่อนพี่น้องเอ้ย โดยก็อย่าลืมติดตามและก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะ โดยเอาสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสบายดี